ครับถอกออกก็พอแล้วมีก็ ดู เต่งดีขนาด นี่ครับ ครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ ของกินของแพงครับ ของหายากครับ ขายก็ได้หลายร้อยนะนี่นะ ดู เต่งดีขนาด สุดยอด ตอนนี้หมดครบขนาดครับ สวัสดีครับ ครัวบ้านสวนกับสายลุยครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูการ เอาไข่มดส้มนะครับ นี่ครับอยู่กับยาย บ้านสวนเหมือนเดิมครับ หางอยู่บนปุ่นก็ไม่ปุ่นสูงขนาดเนาะ ก่อนจะเอานะครับ ก็มีนี่ครับ มีไม้เศร้าไม้ยาวๆครับ แล้วก็ กระสอบครับ กระสอบที่มีบ่วงครับทำเองก็ได้ครับนี่ครับ บ่วงง่ายๆนะครับนี่ครับ แค่นี้ครับ นะครับ หางใหญ่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรครับ
เออไม่ยังปวดเลย
อากาศก็ร้อนจัดๆครับ วันนี้ นี่ครับ แปลงบ่วงง่ายๆครับ นี่ครับ มีก็แค่กระสอบ แล้วก็บ่วงครับทำเองได้ครับ มีไม้ยาวๆเหี่ยอันนี่ครับ ไม่ยากครับทำเองได้สบายครับ ถ้าบ้านไผ่มีมดส้มก็สีเลยครับนี่ครับ ครับเดี๋ยวมาดูไข่มันนะครับ ว่ามันจะเต้งก่อน นะครับ มดส้มก็มีมะม่วงก็ดกนี่ครับ บ้านสวนครับ ครับค่อยๆแย่ครับ แย่ใต้หางมันครับนี่ครับแย่ใต้รังของมันแย่ให้ไข่มันตกครับให้ไข่มันตกลงในกระสอบครับนี่ครับ หรือว่าถ้ามันอยู่สูงแล้วก็กลัวไข่มันตกก็มีอย่างรองข้างล่างก็ได้ครับนี่ครับ มีอย่างรองข้างล่างไว้เผื่อไข่มันตกลงมาครับ นี่ครับ ดอ ไข่ นี่ครับ พอได้แล้วครับ พอเหมาะแล้วครับ เอาลงมาเลยครับนี่ครับ ยกลงมาเลยแม่มันเยอะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาดูข้างในครับ มันจะมีกอหางนี่โอ้มีอยู่ครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวต้องเอาแม่มันออกก่อนนะครับเด้อ นี่ครับ ออกมาดูครับ ครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ นี่ครับ เต้งดีขนาดเลย นะครับ เต้งดีขนาดเลยครับ เดี๋ยว ไปซีหางต่อไปเลยครับ เดี๋ยวไปดูหางต่อไปครับ หางนี่ถือว่าใช้ได้ครับ ผ่านครับ นี่ครับรังต่อไปครับ นี่รังใหญ่ครับนี่ รังใหญ่ครับ ต้องใจไม่ สูงนะครับ ไม่ยาว ดอกโอ้มีเต้งเด้อนี่นะ ดอก มีเต้งเด้อมีเต้ง นี่ครับ โอ้รังค่อนข้างใหญ่ครับ ต้องใจไม่ยาวขนาดเลย ดู ของแม่มันแตกอะเนาะ มีกาไข่มันตกแล้วล่ะเนาะ ไข่เต้งอยู่ เอาลงมาละเอาลงมาละเอาลงมาละ นี่ครับไปดูครับไปดู ดูผลงานครับ ดูของแม่มาแล้ว นักขนาดเนาะ
เอาแม่นไปปล่อยไปละ โอ้ไป
นี่ครับ
ตกเนาะ
ดอกนี่ครับดูของแม่มันตกแล้วไข่เหรอโอ้ ตัวใหญ่เต้งครับเนาะ สุดยอดครับหางนี่ หางนี่ได้นักครับใหญ่ครับมันเป็นหางใหญ่ครับรู้ครับแค่ข้างนอกนะ รู้ครับ นี่แค่ข้างนอกนะครับ ดอก นี่แค่ข้างนอกนะครับไข่ใหญ่ครับดูครับไข่ใหญ่ขนาดเลย ครับเอาแม่มันออกก่อน ครับถอกออกพอแล้วมีก็ ดู เต้งดีขนาด นี่ครับ เต้งดีขนาดเลยครับดู โอ้ ไข่สุดยอด นี่ครับ ผลงานหางนี่ครับ หางใหญ่ครับ สุดยอดเลยได้ผลครับ นี่ครับได้ผลเกินคาดครับไข่เต้งเลยครับว่าเถอะแกนใหญ่ๆเลย ดู สุดยอดครับได้ผลเกินคาด เข้าใกล้มาใครได้ครับ ต้อง เอาเสร็จแล้วต้องเอามันมาตากแดดนะครับ นี่ครับ เอามาตากแดดร้อนๆครับ
ต้องไปใส่ข้าวแป้งอีกอะ ถ้าใส่ข้าวแป้งแม่มันตายแต่มันมีแม่พันธุ์หนึ่งเนาะ
อ๋อ นี่ครับ เอาผึ่งแดดไว้ครับ เอาแดดจัดๆเลยครับ เดี๋ยวแม่มันจะหนีคนเดียวครับ แม่มันจะหนีออกไปเองครับ มันจะเหลือแต่ไข่ครับ เอาตากแดดจัดๆครับ ห้ามเอาข้าวแป้งใส่นะครับ เอาข้าวแป้งใส่นี่ แม่มันออกแต่ครับ แต่แม่มันจะตายวะ นี่ครับ เอาตากแดดจัดๆครับ แม่มันจะหนีเองครับ ดอกพอเต็งก่อนเหรอดอก ของกินของแพงครับ ของหายากครับ ขายก็ได้หลายร้อยนะนี่นะ ดู เต็งดีขนาด สุดยอด ตอนนี้หมดครบขนาดครับ นี่ครับ แม่มันเริ่มหนีออกไปแล้ว นี่ครับ จะเหลือแต่ไข่ครับ นี่ครับ นี่ครับ แม่มันออกไปเองเลยครับ ไข่เต่งๆครับ แก่นใหญ่ๆครับ ดู ดอก นี่ครับ แม่มันก็ปล่อยเลยครับ ปล่อยให้แม่มันออกไปแพร่ครับ แพร่พันธุ์ต่อไปครับ ปีหน้าก็ได้เก็บรังใหม่ครับ นี่ครับ นี่ครับทุกคน ไข่มดส้มที่ได้ครับ นี่ครับ สามารถกินดิบได้นะครับ กินดิบจะออกมันๆครับ รสชาติกินดิบนี่มันจะออกมันๆหวานๆครับ แต่แนะนำให้เอาไปทำกินสุกนะครับ จะปลอดภัยมากกว่าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อครัวบ้านสวนกับทีมงานสายลุยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ